สวัสดีค่ะ พบกับช่องโมมี่คำคุณรับเพลิน Official นะคะ ช่วงนี้พี่น้องเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะคะ หรือว่าใกล้สิเที่ยงแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้เอมี่อยู่ณสนามกีฬาบ้านแพงนะคะ พี่น้องเพิ่นมาปูสาตั้งแต่เก้าโมง ประมาณแปด แปดโมงกว่าเก้าโมงนะคะ และตอนนี้ทางทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นกำลังบวงสรวงนะคะ ขอขมากรรมอยู่นะคะ อยู่ที่โดมสาวน้อยแต่ห่อนบักคัก พี่น้อง ล่าสุด บ้านฮักแต่ละบ้านฮักเพิ่นมากันแล้วเด้อจ้า นะคะก็สิมีอาหารจากบ้านฮักต่างๆนะคะ มาเรียบร้อย แล้วก็ นี่บรรยากาศเสื้อสีชมพูนี่คือ ทีมบ้านฮักวัดศรีวดล นะคะ พี่น้อง เข้ามาด้านในงานนะคะ วันนี้ อาซิมีบูธผู้สนับสนุนนะคะ ซึ่งมี สินค้าจากทีมผู้สนับสนุนนะคะ มาแจก นะแจกให้ฟรีคือเก่าค่ะพี่น้อง นี่ ป้าดห่อนคัก นั่นก็จะเป็นร้านค้า นะคะเป็นร้านร้านค้าพี่น้อง มาสวัสดีค่ะ แม่แม่บ้านฮักวัดศรีวดลเพิ่นมาแล้ว สวัสดีจ้า
ดีค่ะ
มาหลายบ่คะจักจักจักสิบคันรถตู้บ่ ป้าดสามคันรถตู้
วัดศิวดลสามมาจากกรุงเทพสองแล้วก็ร้อยเอ็ดหนึ่ง
โอ้อันอันนี้
ฝากมู
คะ
ฝากเมืองศาสตร์ให้เด้อ
ฝาก <laughs> ฝากบริษัท
เออ
แบบปักหลักเราเรียบร้อย
ฝากรักไว้ค่ะแล้วค่ะ
อย่าลืมป้าดเดี๋ยว อันเอายาดมมาบ่ค่ะ
มาครบค่ะ
เอายาดมมาแมันบ่
จ้ามาทุกอย่าง
สิบอกว่าว่าสิบอกว่าข้อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่ต้องเตรียมมาวันนี้
ค่ะ
นั่นก็คือยาดม เพราะว่าเครื่องเสียงแบบ
พร้อมค่ะ
เลิศมาก
อืมซ้อมซ้อมมาปีนึงแล้วค่ะซ้อมเต้นมาซ้อมเต้นมาปีนึงแล้ว
ซ้อมมาปีนึง บอกมือขึ้นมือขึ้นเพิ่นทดสอบนะขนาดเอมี่อยู่ฟังข้างหุ่นเด้
เออจังซั่น
เสียงนี่คือแบบ ต่ำหัวใจแห้งอีดีค่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดใจบ่สู้นี่อย่าอย่าฝ่ามาอยู่ข้างหน้า <laughs> ไม่แต่ทีมวัดศรีวดลนี่เต็มที่อยู่แล้ว
ซ้อมซ้อมไว้แล้วค่ะ
เพราะว่าเห็นทุกงาน <laughs> นะไปไปพักไซค่ะ
พักลงอีกอ่ะเคซีเค
เค ซี
เคซี
อ๋อเคซีฝั่งทางนู้นนะคะ
จ้า จ้าเรารอเวลา
มาปักหลักไว้ก่อน
ปักใจ
ผู้ใดห้ามใหญ่นะคะ
ยายไม่ได้นะคะ
ใหญ่บ่ได้นะคะ
อ่าดูดูทีมแดนค่ะ
<laughs>
ทีมแดนหน้าห้านค่ะ
นี่ค่ะเวทีสองฝั่ง เวทีสองฝั่งจอ
อ๋อ
แอล อี ดี ได้บัดนี้
อ่า สำหรับ
คนที่อยู่ไกลมองไม่เห็น
ค่ะ
อ๋อ
ไม่ใครใครอยากขึ้นเวทีขึ้นได้เลยค่ะเขาใช่ค่ะ
ใช่ไหม
รอบนี้มีเวที มีเวทีสามเวที เวทีใหญ่นี่ศิลปินส่วนเวทีหน่อยสำหรับแฟนคลับ FC
อืม อืม ปาดเดี๋ยวเยอัน
แม่ว่าสิมีแต่พวกกระเทยคืนนี่เชื่อแม่
จ้า เอาเฮาต้องสู้เด้
บ้านฮัก บ้านศิวดลเดี๋ยวดิจัดไปค่ะ
นั่นทีมวัดทีมบ้านศิวดล
จัดอยู่บ่
จัด
ต้อง
จัดอยู่บ่
จัดค่ะ จัดค่ะ
ไม่ได้นะคะปิดฤดูกาลนี้ต้องจัดค่ะ
เออ อ่ามี
เดี๋ยวเดี๋ยวสีมาออมแอมออมแอมเท่านี้นะ
อะ ได้ได้ได้มามามายินดีต้อนรับค่ะ
เอวิลงจากเวทีกับสีมาบอกนี้เด้อวันนี้
มานี่เลยค่ะ
ไปชัยภูมิกินหมกหน่อไม้ไหม
ค่ะกินค่ะอร่อยมาก
นั่นแหละค่ะนี่แหละแม่ฮักชัยภูมิค่ะ
หมกหน่อไม้ได้กินแล้ววันนั้นน่ะ เพราะว่าสวอยไปไม่ได้กินข้าว
ค่ะ
บ้านฮักศิวดลก็เลยเอาหมกหน่อไม้ไปให้
นี่แหละต้นตำรับ
นี่ไง
ก็เลยบอกว่าแม่คะมีอีกไหม
นี่ไง
<laughs> เมื่อนี้มีมากป่ะจ้า
มื้อนี้บ่ได้มาค่ะ มื้อนี้มา มื้อนี้มาจากกทม
อ๋
บ่ได้มาบ้าน
นี่มาจากกทม
อ
เดี๋ยววันที่หกพฤศจิกา
เปิดฤดูกาลหน้า
หกพฤศจิกาไปจิอยู่
ขอขอ
ชัยภูมิ
ขอจักสองหมกได้ด้อจ้า
ได้ค่ะ โอเคขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เอาหมกใหญ่ๆได้จ้า โอเคขอบคุณค่ะ ทีมบ้านฮักวัดศิวดลนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องน้ำเด้อเพิ่นน่ะป้าดผู้ใดก็อย่ามาอันใหญ่ศาสตร์เพิ่นเด้อจ้าปักหลักเรียบร้อย
ไอ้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 นี่ก็มาจากโคราชแบบนี้
สวัสดีค่ะ ค่ะ มาจากไหนค่ะ โคราชบ่ค่ะ
โคราชคุณนี่นี่
ป้าดอำเภอไหนค่ะโคราชบ้านเองเนี่ย
อำเภอเมืองครับ อำเภอเมือง
อำเภอเมืองอืมหนูก็
ติดติดตามสาวน้อยมาตลอด
ค่ะ
ใน YouTube
โอ้ ขอบคุณหลาย ๆ ที่ติดตามทีมงานสาวน้อยโอ้ผู้นำทีม
โอ้เพิ่นเพิ่นฟังทั้งแรกทั้งคืนเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
เพิ่นฟังตลอดทั้งโอ้
อ๋อนี่เหรอผู้นำทีม
เออแปดสิบมาได้นี่
คุณบอกซื้อหยังค่ะ
แปดสิบเหรอ
อ๋อ อ่าเป็น
ซื้อหยังค่ะ
เป็นอดีตนายทหาร
อดีตนายทหารซื้อเอียงคะ
เออ
ทองอยู่
ทองอยู่
ตอนอยู่โคตรคำ
ต้องบอกว่าคุณพี่ทองอยู่
ใช่ต้อง
อายุไม่ใช่ปัญหา
ตา
ฮะ
อย่าจะเรียกตาจะเรียกตาคุณเราแล้วคุณ
<laughs>
บอค่ะ
พี่
ทุกมือนี่เฮาต้องเอิ้นเฮาต้องเอิ้นพี่
อืมเออ
เนาะเพราะว่าอายุไม่ใช่ปัญหาอายุเป็นเพียงตัวเลข ถูกไหม เรามีใจรักความสนุกสนานสักอย่างเนาะมือนี้ขนาดป้านเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาค่ะ
อืม
ช่วงนี้เอมี่กำลังหน้าสดอยู่
<laughs> เอออืม
หน้าสดอยู่ อันผู้ใดอยากเห็นเอมี่หน้าสดก็ช่วงนี้ละค่ะ
เหรอ
ป้านมากันมากันสามคนบ่ค่ะ
อืม สามคนสี่คนไปแหละคนหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นโอ้ย
สี่คนผู้ใดไปไปไสอีกละค่ะ โอ
ออกบ้านตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าวันนี้นี่โอ้ยเนี่ย
้ โคราชคือกันแม่นบ่ค่ะ
โคราชนั่นแหละอยู่กลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
ป๊า ด อ
ก็เลืยว่าโอ้ย
ม ป๊าด FC น้องนี่ อัน FC FC
สาวน้อย
สาวน้อย
อุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋ง
FC อุ๋งอิงแน่
อืม
น้องอุ๋งอิงนี่ FC ทุกทุกเพศทุกวัยจริง ๆตั้งแต่น้อยๆลูกสาวแฝดหนูก็
อะไรอุ อุอุ๋งอิงเขาเขาจะ ฮะ
อันอยากมาหาพี่อุ๋งอิงเพิ่นได้ขึ้นเวทีพร้อมพี่อุ๋งอิงอยู
เหรออุ๋งอิงเขามาจากม่วงนี่
่ อ่า ตอนนี้เพิ่นกำลังไอ้บวงสรวงอยู่ค่ะในโดม
ทำโอ้ทำพิธีอยู่
เหรอ
แม่นค่ะ ช่วงนี้เพิ่นบวงสรวงอยู่ในโดมอยู่
เราเรา
บัดนี้เอมมี่มาจัดบูธจัดทีมงานอ่าจัดของให้ทีมงานผู้สนับสนุนแล้วก็มาเบิ่งสถานที่
อืม
ว่าสิเข้าไปข้างในอันเพิ่นสิถ่าย เอ็ม วี เพิ่นสิถ่าย เอ็ม วี นางฟ้าหน้าฮ้านมื้อนี้ เดี๋ยวประมาณบ่ายโมงเดี๋ยวก็สิขอตัวไปฟังทางพู้นก็เลยมา
อืม
มาเบิ่งป๊าดแดดร้อนๆเพิ่นก็พากันมาปูสาด
มาจองไว้แล้ว
ปักหลักแล้วบ่จ้า
ยังไม่ได้ปักหรอกเดี๋ยวอันนี้อันนี้ก่อน
จ้า
มาดู
แต่แต่ว่าเตรียมเตรียมยาดมมาแล้วแม่นบ่ค่ะ พร้อมพร้อมสู้แล้วแม่นบ่
ครบครบ
<laughs> บ่บ่แม่นบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าอันนี้เด้ เพราะว่าเครื่องเสียง
ครบ
<laughs> พี่น้อง <laughs> ครบค่ะ ล่าสุด ป๊าดมันครบอีหลีเบิ่งอันดอกลำโพง
เสียงนี่มันสิตึง
เก้าสิบ แม่นอีหลีค่ะเก้าสิบหกดอกบ่หรือเก้าสิบดอก
ตึง
ประมาณนี้นะคะ
อันนั้นเวทีแดง
เสียงต่ำใจแรงค่ะ เสียงดังอันเพิ่นไปอยู่ฝั่งทางพู้นเพิ่นยังยังได้ยิน
เหรอ
เสียงดังจริง ๆ ค่ะ เสียงดังอีหลีอย่างอย่างเอมมี่อยู่หม้องนี้คือแบบ
สะท้อนเขาเนี่ย
ก็เลยว่าสำหรับผู้ที่แบบว่าใจบ่ถึงพอนี่อย่าฟ้าวมาหน้าร้าน
นั่ง นั่งหน้าอยู่ข้าง
พยายามนั่งอยู่หม้องฝั่งทางอั่นมิกเสียงแม่นค่ะ
อยู่ข้างๆบ้าน
อันนี้คำเตือน อันนี้คำเตือน
ไอ้ตอนตอนนี้เขาเขากำลังอันอยู่ติ
เขากำลังบวงสรวงจ้ะ
เขาบวงสรวงวันแล้ว
บวงสรวงขอขมากรรมอยู่ในโดมค่ะ เป็นพิธีของทางวง
เห็นอยู่เห็นเห็นอยู่ใน
เมื่อกี้นี่เขาเขาบ่ได้เข้าไปโดมเนาะอืมบ่ได้เข้าไปเบิ่งทางโดม
แม่น ค่ะเขาเขาไปได้เบิ่งไอ้ FC เพิ่นก็อยู่หั้นหลายอยู่ เพราะว่าเพิ่นถามมาเฮ็ดอันอาหารบ้านรักนี่ค่ะ
เหรอ
ก็เลยรอรอแบบชี้จุด
อ๋อ
ห่าลางห่าลางอั่นคน
อ้าว
FC เพิ่นก็เข้าไปข้างในอะค่ะ
ไอ้ว่าแต่เรื่องขนมจีน
มีค่ะ เดี๋ยวอ่ารอสถานที่ มีขนมจีนก๋วยเตี๋ยวจากบ้านรักหลายๆบ้านรักแตงโม
เหรอ
ขนมจีบ น้ำส้ม โอ๊ย หลายมื้อนี้อิ่ม
ช่วงนี้ติที่นี่
อิ่มอีหลีค่ะมื้อนี้อิ่ม
ข้างในนี่ติ
มาพร้อม
จัก
อิ่มพร้อม
เขาเขาเริ่มปิดจักโมงนี่ปิดตรงนี้บ่ให้ขายตั๋ว
เอ่อ ขายตั๋วน่าจะประมาณหกโมงค่ะ
หกโมงเย็นน่ะ
หกโมงถึงหนึ่งทุ่มประมาณนี้ไม่เกินนี้
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าทางทีมอั่นแม่ค้าเพิ่นทันได้เข้ามา
บ้านนี้เขาเขาเขา
อัน
จ้ะ
เขาเริ่มเปิดวงแล้วว่าจักโมงอะ
เห็น
เวลาเปิดก็ทำการแสดงสามทุ่มค่ะ คอนเสิร์ตเดะแต่ว่าเพิ่นสิมีรถแห่ก่อน
บ่ บอส บอสโจคือว่าสิเริ่มงานทำสี่โมงเย็น
สี่โมงก็สิมีรถแห่จ้ะสี่โมงห้าโมงเพิ่นสิมีรถแห่ก่อน
อ๋อ
รถแห่หน่วยหนึ่งหน่วยสองลำเพลินลำแพนเต้ยสะดืด เพิ่นสิเอารถแห่มาก่อน
อ๋อ
ให้ให้พ่อแม่พี่น้องม่วนม่วนก่อน
อ๋อ
พอนั้นคอนเสิร์ตเริ่มอีหลีก็คือประมาณสามทุ่มโดยประมาณแล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยเขาเขาขายซื้อตั๋วนี่
จ้า จ้ะ
เขาซื้อตั๋วเขาเขาว่ามีเสือแจกแม่นบ่หรือจั่งใดคือ
เสื้อบ่มีแจกค่ะ
คือไม่ซื้อเอา
แม่นค่ะ เสื้อต้องซื้อ ถ้าเป็นเสื้อทีมงานสาวน้อยต้องซื้อ
อ๋อ
แต่ถ้าอยากได้เสื้อโสมฟรีเดี๋ยวเรามีแจก แต่ว่ามันสิเป็นช่วงเวลา
อ๋อเสื้อสอง
แม่น เสื้อโสมโอทีเสื้อทีมงานผู้สนับสนุน
แต่ว่าเสื้อสาวน้อยนี่
ถ้าเป็นเสื้อสาวน้อยก็คือซื้อ
ครับ
ซื้อ
สองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ไหนไอ้บอสโจว่าสองร้อยอะไรสองร้อยเก้าสิบหรืออะไร
สอง สองร้อยเก้าสิบห้าบ่หรือเท่าใดนี่นะประมาณนี้ค่ะสองร้อยเก้าสิบห้ามั้งประมาณนี้เสื้อเสื้อแบบใหม่งามงาม
แต่ว่าเห็น แบบใหม่มันนี่
สีน่ะแม่นค่ะสีน้ำสีน้ำสีเทาเออสีน้ำตาลเข้มบ่เอ้ยสิแม่นสี
เออเออ สวยสวยบอสโจใส่อยู่หมู่บ้าน
เขาเอิ้นสีหยังก่อ
แต่สีมัน
สีกรมบ่คล้ายๆสีกรมแหมจ้ะออกสีกลมๆน้ำเงินน้ำเงินแหมค่ะ
ขาก็จะ
อืม
สวย
สีฟ้า
ซื้อซื้อได้ที่โดมเลยค่ะตอนนี้เพิ่นมีขายอยู่เพราะว่าของของเขาก็สั่งมา
นี่ อันนี้ก็เสียสีกรมแน่นี่
จ้ะ
นี่สีกรมนี่นี่
สีสีประมาณนี้แหมจ้ะโทษด้วยค่ะสีของเทิงนี่แหม
นี่ นี่แหละนี่เดี๋ยวเขาเอิ้นสีกรม
จ้ะ
สีกรมมันน่ะสีส้มน่ะ
อันนี้มันสีนี่ก็เป็น
จ้ะ
สีส้ม
สวย
อืม
เข้าไปที่ที่โดมได้เลยมาดมึงนะ อันนี้แดดร้อน
มันฮอดไปแล้วมันมาจองไว้แล้ว
จ้าเพิ่นจองไว้เรียบร้อยเพิ่นมาตั้งแต่แปดโมงก็มี
ไอ้ช่องซื้อว่าไงเนาะ
ช่องโมมี่ค่ะโมมี่คำคูณลำเพลิน Official
อ๋อ
เป็นทีมงานผู้สนับสนุนสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะคอยสนับสนุน
อืม
หาทีมงานผู้สนับสนุนมาสนับสนุนทีมงานปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในส่วนของการโชว์เฮ็ด
ไอ้นั่นมันห้องน้ำหมดเลย
ต่างๆ ค่ะแม่นค่ะห้องน้ำมี มีห้องน้ำบริการห้องน้ำก็สิมีข้างในแล้วก็เพิ่นสิมีอันห้องน้ำมันรถรถห้องน้ำอีก
ห้องน้ำรถอีก
เอาไปที่ข้างๆนี่เขา
จ้าแม่น
คนมาขายของ
แม่นค่ะขายของแล้วก็เต็นท์นั่นก็สิเป็นอัน เขาเอิ้นอิหยังเกาะพวกไอ้บ้านฮักต่างๆไหมค่ะ
โอ้
ไว้ไว้สำหรับอ่าบ้านฮักต่างๆ ที่เพิ่นมาเฮ็ดอันอาหาร
มาไล่เอาเอา
แม่นค่ะ
มาไล่
เพิ่นมาเฮ็ดอาหารให้อันน่ะทีมงานเพิ่นก็มาเรื่อยๆนะคะพี่น้องในนี้
ต้นจักโมงเที่ยง
ค่ะแม่นสิสิเที่ยงแล้วค่ะเที่ยงแล้วเที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ว
แม่นค่ะเที่ยงแล้ว
เที่ยงเที่ยง
หากินข้าวหากินข้าวพักผ่อนก่อน
บ้านแดด
หานี่
อุตส่าห์ว่า
พ้อกันตอนแลงเด้อค่ะ
อุตส่าห์ว่าสิมากินก๋วยไอ้ขนมจีนเนี่ย
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวมากินขนมจีนย่างเปล่านี่
ค่ะพี่น้องพ้อกันตอนแลงเด้อจ้า พี่น้อง นี่นะคะก็เป็นบูธกิจกรรมอ่าบูธกิจกรรมฝั่งนี้นะคะป้าด FC มันมาจากโคราชอายุไม่ใช่ปัญหาค่ะพี่น้องนะคะฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official ด้วยนะคะ ป้าดนะ บรรยากาศนะคะ ฮ้อนคัก อย่าลืมค่ะมื้อนี้ซื้อบัตรเข้ามาเพิ่นก็สิมีการแจกงัว แจกงัวบ่พอ แจกอันนี้อีก แจกทองอีก นี่ สวัสดีค่ะพี่ทรง
ไปไหมล่ะรีสอร์ท
นี่ก็บอกมันบ่ายตอนบ่ายสามอยู่ก็ถึงเกว่าจะเลิกแบบจะออกลง
อืม มานะพี่ทรงสวัสดีค่ะ อันนี้อันนี้นี่เพิ่นก็สิมีน้ำส้มมาแจก แต่ว่าถาเวลาก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ทรงไปพักก่อนก็ได้นะเราช่วงเวลาประมาณสักบ่ายบ่ายสามบ่ายสี่ค่อยออกมาก็ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับ มะม่วง มะม่วงกับอะไรนะคะ ฝรั่งแช่อิ่มเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
จาก
จากหนองบุญนาค
จากน้องบุญนาค ขอบคุณหลาย ๆ นะคะวันนี้พี่น้อง โอ้ยฮอน ตากแดดบางทีค่ะสุดยอดเลย โอเคค่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์กับช่องโมมี่คำคุณลำเพลิน Official ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ